ตะเวนขึ้นอยู่วังเวียงเมืองวังเวียงทงหน้าเขาเจ้าเกี่ยวเขาแลบลอยแล้วจะออกขับบิบสบัตแ์ย้ำเสาผู้พาป่าใหม่เป็นภาพนี้พาพพาระศตกร์ทิตะทิศตะบระรลุกอไรไีได้

Ừ. <laughs> oh. oh. wow. phần lái rồi Để tựa ทุกขปตัจจเนทุกขปยปตัจจเนปยโสทุกขปตัจจเนโสกะวนโตสัพพีปานิโนเอตวตัจจะอเมยสัมปทังปทังสัพเพเทวานโมทันโต โสกปตัจฉเนโสกปญฺยปตัจฉเนปญฺยโสกปตัจฉเนโสกวนฺโตสภเปปิปานิโนเอตวตาจอเมยสมปตํปญฺญํสมปตํสภเทวานุโมทนตุ ตุกปตัจานิตุกัปยาปตัจานิปัญญาสกขัตจจานิสกขะหุตสัพพิปปานิโนเอตวัตาจามียสัมปตังปัญญาสัมปตังสัพพิเทวานุโมตันตุลานน้อยมาใส่บายอยู่เพื่อนบนเมื่อกี้